โชคดีมากเลยที่แม่มาจากวัดแล้วเอามาให้หนูด้วย หนูจะได้รู้ว่า ความเชื่อหรือประเพณีเราไม่ได้เกิดขึ้นในยุคนี้ แต่เกิดมาพร้อมๆกับมนุษย์ มนุษย์นั้นมีความเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องผี ก่อนอื่นครูจะเล่าให้ฟังก่อนปะ ศาสนาที่ ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่มนุษย์นี่เกิดมาบนโลกใบนี้ เดี๋ยวดร yasotharaท่านรู้มากกว่าครูอีกเราจะช่วยกันเสริมเพิ่มแต่ง นักผู้รู้ต่างๆเนี่ยเขาจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดมาพร้อมๆกับมนุษย์ก็คือความเชื่อ มนุษย์เกิดมาแล้วสิ่งที่เขาต้องการนำมายึดเหนี่ยวในจิตใจ นะนั่นก็คือเชื่อเรื่องวิญญาณ เชื่อเรื่องตายเรื่องผีเรื่องนี้เป็นจริงหมดนะไม่ใช่เหมือนยุคสมัยของพวกเรานะคะ ดังนั้นเมื่อยังไม่มีสิ่งใดมายึดเหนี่ยวจิตใจ มนุษย์จึงยึดธรรมชาติ มนุษย์ยึดเอาดิน น้ำ ลม ไฟ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นธรรมชาติ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติยังมีสิ่งหนึ่งที่มันเหนือธรรมชาติ อ้าวอะไรล่ะเหนือธรรมชาติก็ธรรมชาติมันมีเยอะแยะ มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ แต่มนุษย์เชื่อว่า เจ้าดินเจ้าน้ำเจ้าลมเจ้าไฟมีผู้บังคับได้ ผู้บังคับได้ในที่นี้ก็คือ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติทำไมมนุษย์อยู่ๆมันมีลมพายุมาหู หมุนมนุษย์ก็กลัวแล้วเอ้ยมันเกิดจากอะไร ทำไมอยู่ๆมีฟ้าผ่าเปรี้ยงมนุษย์ก็เฮ้ยมันเกิดจากอะไรมนุษย์บอกว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติเข้าไปอีกนั่นคือวิญญาณ นะเพราะฉะนั้น ดั้งเดิมของมนุษย์นั้นมีความเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณ พอมาในยุคกลางหลังจากนั้นก็จะมีแต่เดิมนั้นผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในในสิ่งทุกอย่างก็คือเพศหญิง นะคะที่มีอำนาจในการ พาในการนำนำอะไรนำสรรพะทุกอย่างให้เจริญงอกงามก็ได้ให้วิบัติก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงมีอำนาจใหญ่มากก่อนที่จะเป็นยุคของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะพอมาเป็นพราหมณ์ฮินดูปุ๊บก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายที่มีบทบาทมานะคะเดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องราวในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่อตรงนั้นตามกันแต่วันนี้เราเน้น เราเน้นเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษหรือภาษาเขมรเราเรียกว่าโดน ดังๆโดนตา โดนตานั้นมีมานานมากพร้อมกับความเชื่อนะคะ ชาวไทยเขมรเดี๋ยวจะให้คุยแข่งครูนะใครอยากคุยครูจะให้มาคุย ชาวไทยเขมรเราดั้งเดิมเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วนะคะ วิญญาณยังวนเวียนอยู่ วิญญาณที่เบาบาง วิญญาณที่เบาบางยังวนเวียนอยู่กับลูกกับหลานอยู่นะคะ ส่วนวิญญาณที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำบุญหรือสร้างบุญนะคะ อาจจะสร้างบุญน้อย หรือทำกรรมไม่ดีอะไรมาเยอะ ก็จะตกไปในภูมินรก นะภูมิแห่งความทุกข์ นะส่วนดวงจิตหนึ่งที่หมั่นทำบุญชอบช่วยเหลือชอบมีน้ำใจนู่นนั่นมีทำบุญทำทาน ดวงจิตนี้เมื่อล่วงลับดับสลายก็จะกลับดวงจิตนั้นไปเกิดเป็นเทพเทวดานางฟ้าบนสวงสวรรค์เพื่อเสวยบุญของตนเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่หนูได้คิดบุญหรือแซนโดนตานี้เพื่อต้องการรำลึกถึงผู้ที่ไม่มีร่างแล้วนั่นก็คือวิญญาณนะคะ เชื่อว่าถ้าบนสวงสวรรค์ท่านมีความสุขแล้วคนที่มีความทุกข์ เขายังอยู่เยอะแยะมากมายเลยที่เราจะต้องช่วยเหลือท่าน หาการช่วยเหลือท่านก็คือการทำบุญ ทำบุญเพื่ออุทิศไปให้ดวงวิญญาณท่านเหล่านั้น และในหนึ่งปีของมนุษย์ฟังดีๆนะครูจะออกข้อสอบนะ สอบวันที่ สอบวันที่ สอง สาม สี่หลุดแน่ๆเลยนะข้อสอบจำไว้ดีๆในหนึ่งปีของมนุษย์นะคะพอถึงช่วงเทศกาลเดือนสิบนะคะ ยมโลกหรือยมบาลก็จะเปิดภูมิเพื่อปล่อยให้ดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานมาเนี่ยให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานเหลนโหลนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะดวงวิญญาณถือของได้ไหม ไม่ได้ท่านไปไหนท่านจะเหาะเหินเพราะมันไม่มีดวงมันไม่มีร่างเขาต้องอาศัยร่างอย่างเงี้ยที่มีเนี่ยทำบุญให้กับเขาเพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลเดือนสิบเราพยายามทำบุญให้มากเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น เมื่อตายายมาเอาลูกหลานจะรับตายายยังไง นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการแซนโดนตา